สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาวันนี้เป้ามีของดีนะคะ ของเสริมบารมี เรียกทรัพย์นะคะ อันนี้ก็คือกังหันนะคะ กังหันฮ่องกงค่ะ กังหันฮ่องกงเป็นจี้นะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว อยากขอพร อยากมีบารมี มาขอพรได้นะคะ อันนี้จี้ 18K นะคะ เห็นชัดๆไหมคะ อันนี้กับอันนี้นะคะ ไปเช่ามานะคะ อันนี้ของจากฮ่องกงนะคะ อันนี้พระปิดตาค่ะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีบารมีเรียกทรัพย์ เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านเลยนะคะ มาค่ะ ขอให้เพื่อนๆเรียกได้คนละหนึ่งข้อค่ะ เชิญเลยค่ะ เพื่อนๆคอมเมนต์ขอพรได้ค่ะ อันนี้พระปิดตานะคะ หลวงพ่อพระปิดตาค่ะ ถ้าเปาพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือจี้กังหันฮ่องกงนะคะ เสริมบารมีเรียกทรัพย์ค่ะ อันนี้จี้อันนี้ที่เป้าชี้อยู่นี้ อันนี้อันใหญ่ อันนี้จี้กังหันนะคะ เป็นอันเล็กค่ะ จี้เล็กค่ะ เป้าไปเช่ามานะคะ ขอพรได้เลยค่ะ จี้กังหันค่ะ หมุนได้นะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกยังไม่หมุนเนาะ มาค่ะ ใครอยากได้พรอะไร ขอดันกันได้มาเลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นโอ้อวดหรืออ้างอิทธิฤทธิ์อะไรนะคะ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้นะคะ คนละหนึ่งข้อนะคะ คอมเมนต์มาเลยค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้พระท่านคุ้มครอง ไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วอันตรายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย